สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอาทิตย์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากเลขใกล้ตัวนะคะเลขใกล้ตัวค่ะนะเลขรถเลขบ้านนะ เลขรถเลขบ้านซ่อมบ้านหรือเปล่าคะซ่อมบ้านหรือว่าสร้างบ้านอ่าหรือบ้านเก่าทำบ้านใหม่นะคะเขาบอกว่าเลขใกล้ตัวเลขบ้านเลขรถนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะมีหนึ่งมีศูนย์มีสองนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคเขาบอกว่า จะได้จากเลขรถอ่าเลขรถป้ายแดงหรือเลขรถใหม่รถเก่าที่เรามีนั่นแหละนะคะแล้วก็โชคจะได้จากความฝันนะฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายนะลองไปดูว่าเขาอายุเท่าไหร่อย่างไรนะคะหรือไม่ฝันว่าผีมาบอกก็ได้เช่นกันนะผีบอกบนคนบอกล่างนะผีให้เอาขึ้นบนแต้มหนึ่งล่างเอาลงแต้มหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็เลขรถนะคะเลขรถสำหรับท่านที่อืม เกิดวันจันทร์นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะมีหนึ่งมีเก้าแล้วก็มีสองนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวค่ะ วันจันทร์เนาะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร วันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันอังคารเขาบอกว่าโชคมีน้อยจะได้จาก คนท้องผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคะหรือท่านไปถือศีลไปบวชก็อาจจะได้โชคจากตรงโน้นมานะคะ ถ้าไม่ได้ไปท่านนั่งสมาธิท่านนั่งถือศีลอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีเคลิ้มเคลิ้มหรือฝันมีคนมาบอกผู้หญิงนะคะนางไม้นางตะเคียนก็ได้นะคะ แม่กวนอิมก็ได้ลองไปดูใต้ฐานแม่กวนอิมนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะแม่นางกวักก็ได้นะคะที่บ้านนะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะคนท้องผู้หญิงขาวอวบนะ เลขเด่นมีสองมีหนึ่งมีห้านะคะมีสองมีหนึ่งมีห้า ก็ลองดูเนาะ ขอโทษด้วยนะคะไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ แต่ใจมันสู้ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะเจ้านายก็ได้ลุงก็ได้นะคนที่เรารักหรือไม่อ่าคุณพ่อเสียแล้วนะคะเพราะเราดูดูดวงโดยรวมเนาะถ้าคุณพ่อเสียแล้วก็ซื้ออายุคุณพ่อตอนที่เสียนะถ้าคุณพ่ออยู่ก็ซื้ออายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่ออายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะเลขเด่นมีสี่มีหกมีเก้า สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าเหงื่อไม่ตกไม่ได้สตังค์แต่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนสู้คุณเป็นคนท้อแต่คุณไม่ถอยนะคะ โชคเขาบอกว่าจะได้จากเลขรถเลขคำชะโนดนะคะแล้วก็จากเลขที่บ้านบัตรพนักงานก็ได้บางท่านบอกว่าไม่มีรถไม่มีรถเราดูข่าวถ้ามีรถอุบัติเหตุนะคะก็ลองดู ว่าเขาเป็นรถอะไรหรือเวลาท่านนั่งรถไปทำงานนะก่อนที่หวยจะออกลอตเตอรี่จะออกก็ลองดูว่าเลขรถอะไร เลขเด่นนั้นนะคะมีแปดมีเจ็ดมีสามนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ กลางคืนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรท่านที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคสูงมากเลยนะ ถ้าไพ่แม่ขึ้นมานะคะมีโอกาสสูงมากนะแล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะถ้าคุณแม่ไม่อยู่เหมือนกันนะ ให้ซื้ออายุคุณแม่ตอนที่ท่านเสียชีวิตถ้าคุณแม่อยู่ซื้ออายุคุณแม่นะตอนนี้พศเกิดก็ได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หัวหน้างานก็ได้ได้หมดนะคะป้าก็ได้คนที่รักแม่บุญธรรมก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ โชคของใครของมันนะคะ เลขเด่นนั้นมี สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสมีหนึ่งมีสี่มีสามนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์โชคมีน้อยอ่าฤาษีกับพระมาด้วยกันก็แสดงว่า เอ่อท่านที่เกิดวันศุกร์ไปทำบุญนะคะ โชคจะได้จากการทำบุญไปบวชขันน้ำมนต์ไปทำบุญบ้านเพื่อนหรือทำบุญบ้านตัวเองนะคะก็ลองดูว่าเอ่อเลขที่บ้านของเพื่อนนั้นเลขอะไรเวลาเราไปทำบุญที่วัดอาเซียงเซียมซีเอ่อ ให้เขาให้โชคอย่างไรว่าอย่างไรนะคะอ่า แล้วก็ เจ้าที่บ้านนะคะจุดธูปนะคะดูแลเจ้าที่บ้านนะคะธูปสั้นก็เป็นตัวเลขธูปยาวก็เป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขนะคะก็ลองดูนะเจ้าที่อาจจะให้โชคก็ได้สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เอ่อ เลขเด่นนั้นมีเก้ามีห้ามีสี่นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะมีน้อยนะคะเขาบอกว่าให้ไปขอพรพระราหูพระราหูค้นทรัพย์พระราหูให้โชคหรือไม่ไปซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะนั่งรถวินแชร์ หรือเอ่อซื้อลอตเตอรี่กับคนที่เป็นผู้ชายก็ได้ขี่จักรยานก็ได้ได้หมดนะคะ ให้ขอให้เป็นผู้ชายนะคะโชคจะได้จากผู้ชายซื้อเลขกับผู้ชายนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ถ้าหากว่าไปงานศพขาวดำลองดูว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะถ้าไปเยี่ยมคนป่วยดูเลขห้องนะคะถ้าไม่ได้ไปไหนเลยรถของท่านที่กำลังเสียกำลังซ่อมนะคะก็ซื้อเลขรถของตัวเองก็ได้ค่ะนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีห้ามีสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนาะ เมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้ใส่โทษที สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนาะบอกไปแล้วนะมีหนึ่งมีหนึ่งมีห้ามีสามนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เลขเด่นที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะข้างบนนะคะเด่นเจ็ดเด่นหกนะคะลองสองนะคะ ข้างล่างดับเก้าชนเด่นนะคะเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะข้างบนเด่นเจ็ดเด่นหกรองสองดับเก้าชนเด่นข้างล่างเด่นห้าเด่นแปด รองหนึ่งนะคะ เด่นห้าเด่นแปดรองหนึ่งดับหกชนเด่นนะคะสำหรับ วันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ